เป็นงานสัมมนาที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้ม ความสนุก และจุด passion ให้กับคณาจารย์ นิสิตคณะแฟชั่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือมศว และผู้ที่สนใจสำหรับเซอร์ พอล สมิธ ดีไซเนอร์ระดับโลก และผู้ก่อตั้งพอล สมิธ แบรนด์แฟชั่นสัญชาติอังกฤษ ที่นอกจากมาเยือนเมืองไทยเพื่อร่วมเปิด flagship store สาขาเซ็นทรัลเอ็มบาสซีแล้ว เซอร์พอลยังมาบรรยายพิเศษให้กับคณาจารย์และนิสิตแฟชั่นมศว ในหัวข้อความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและนำไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคต ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มาบรรยายให้กับนิสิตแฟชั่นที่ประเทศไทย โดยได้เผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีค้นหาแรงบันดาลใจได้จากทุกสิ่งรอบตัว การออกแบบจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ และการที่จะประสบความสำเร็จนั้นต้องคิดให้แตกต่าง และแรงบันดาลใจมีอยู่ทุกที่ ในการบรรยายครั้งนี้ เซอร์ พอล สมิธ ยังเน้นย้ำถึงการคิดนอกกรอบที่สร้างความแตกต่าง เพราะความแตกต่างนี้เองที่จะสร้างแรงดึงดูดให้ผู้คนหันมาสนใจแบรนด์ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในโลกแห่งธุรกิจ เซอร์ พอล สมิธ ยังทิ้งท้ายว่าการ collab ระหว่างแบรนด์ เป็นกลยุทธ์การตลาดเพื่อขยายฐานกลุ่มลูกค้าแบรนด์พอล สมิธ ที่มักสร้างปรากฏการณ์ความแปลกใหม่ด้วยการ collab กับแบรนด์ที่ดำเนินธุรกิจต่างกัน ซึ่งถือเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ได้อีกทางหนึ่งค่ะ